อ้าววันนี้เรามาดู นางแห่แซ่บสะอื้น อ่ะ
มาของหนึ่งมาลาอยู่สุดเลยจ้า
แก๊ง แก๊งคลองสี่
ให้ถือนะ
แก๊งแก๊งคลองสี่วันนี้มากิน มากินลาบเลือดว่าบ่แม่น
กินก๋วยเตี๋ยวไก่
เออก๋วยเตี๋ยวไก่
ร้อยสิบสี่สุดยอดจ้าอร่อย
ครับ ขายจะปีเหรอลุงเนี่ย
ขายมา สามสิบเอ็ดปีแล้วครับ
โอ้จำแม่นเลย <laughs> ซับอยู่ เออ
ลุงขายมาสามสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ซื้อ ซื้อร้านลุงหยังนี่ลุง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงอู
ลุงโอ
ยโสธ
ลุงลุงโอยลุงโอยโสธรครับ
ร ครับ
เป็นเป็นหยังกันกับหม่ำจุมก
อ๋ออยู่หมู่อยู่บ้านเดียวกันเลยนะก็มัม
อ๋อบ้าน อ๋อบ้านเดียวกัน
เออยโสโอหัง
<laughs> เออ ครับลุงอุนะครับ
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงอุ
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงอูยโส
อ่ะ บ้านเดียวกับพี่หม่ำครับ <laughs> เออ ไอ้แตงเหมือนคนไม่ได้นอนเลยว่ะฮะไป
เอาตัวขาดยัง
ไปเที่ยวมาเหรอ
โอ้ นึกว่าพ่อใส่อะไรยังไม่ครบ
ครับสูตรเด็ดคุณครับ <laughs> อยู่ในตู้นะครับสูตรเด็ด
สูตรเด็ดอยู่ในตู้นี่แหละครับไก่เหนียว
โอ้ นี่แห้งเด็ดคักครับ เอ้ย
เริ่ม
นี่ครับสดๆครับ
ไส้ไส้ไส้สดสดจ้นเสร็จแล้ว
โอ เออมันเห็ดแน่นอนครับ <laughs> ลุงโอ โอ้น้ำซุปเพิ่น
เออน้ำซุป
โอ้โห
ไข่อ่อนนุ่น
โอ้ครับผม ร้านลุงโอนี่แฟนคลับหลายครับ
แฟนคลับเยอะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซอยมหาไทยฮอดเลียบทางด่วน
มะละโน่นแบบเป็นชิ้นแบบสำเร็จ
เด้อ
อ่า
นะครับ
มะละลุงอู้ให้หยิบเองก็ได้
เดี๋ยว ตอนนี้กำลังรอรอพิธีกรสาวสวย น้องเบนน้องเบนนี่คนเล็กคนเล็กในวงฮะน้องเบนนี่ กะลิ้นจี่ฮะมายังเอ่ย <coughs>